ลูกรักของพ่อทุกคนตอนนี้ไปก็มันดูอันดีกันสถานที่เรานั่งบริเวณที่เราผ่านมาก่อนที่เราจะมาถึงไสงามเราก็แวะ,แวะที่ปราสาทพิมายก่อนเน้นได้ว่าปราสาทหินพิมายความจริงในที่นี้ปราสาทนี้เขาสร้างในหินแข็งแรงลูกรัก เอามาเทียบกับร่างกายของเราเลยหินมันแข็งแรงมากร่างกายเราอ่อนปกเปียกเหลวเละไม่เหมือนกับหินเขาสร้างโดยวิจิตการตามีจิตกรรมต่างๆน่ารักคนโบราณนี่รู้สึกว่าฉลาดจะมีความสามารถสงูงตามนองสือประวัติเขาบอกว่าเจ้าขอม ที่รงท้ายว่าวรามันทั้งสามามันวรมันวรมันวรมันเรียกาสามมัน็แลวกันจะสร้างกันทั้งสามวาระเป็นที่สำหรับเซก,การะบูชาเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์สมัยโน้นโลูกรักราชฐานของพระ,ะาราชาก็าทำในบ้านไม้เรายังจะเห็นได้ว่าที่จังหวัดพิษณุโลก พระราชฐานของพระนารายมหาราชที่เคยเป็นประทับเป็นบ้านไม้หลังใหญ่จัดเป็นห้องหลายห้องพ่อเคยขึ้นไปแล้วก็นึกถึงความหลังนึกถึงความหลังว่าถ้าพระนารายท่านทรงอยู่ท่านจะประทับตัวไหนบ้างที่นี่ห้องอะไรนี่ห้องทำอะไรพ่อก็ได้เดาๆไปเท่านั้น มันจะถูกจะต้องแล้วไม่ก็ไม่ทราบเราไปเดามาคิดว่าพระนารายณ์นี่คงจะชอบบูชาพระนั่งบูชาพระนั่งสวดมนต์นั่งเจริญพระกรมฐานแผ่เมตตาจิตเพราะว่าน้ำประไทยของพระมหากษัตริย์ส่วนใหญ่เป็นน้ำประไทยของบุคคลผู้มุ่งความดีกัระวงชนชาวประชาชาประสนิกรของพระองค์ แล้เดี๋ยวก็เลี้ยวไปหาบ้านอะไรร้อยวันมันก็ไม่จบ <c oughs> ไม่นั้นว่ามองดูปรา,าสาทลูกรักคิดมหมนอเปล่าว่าปรา,าสาทเนี่ยเมื่อ,อดีดแข็งแรงสวยสดก็งามมีกำแพงล้อมรอบแต่ถ้ว่าเวลานี้ปรา,าสาทมันพางอยู่แล้วที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าโลกแนอนิจัง มองดูประสาทแล้วก็หันเข้ามามองตัวตัวโลกเองได้มองดูพ่อก็ได้พ่อเกิดมาพ่อไม่แก่เท่านี้หรอกลกพ่อเป็นเด็กต่อมาพ่อก็เป็นหนม่มต่อมาก็เป็นวัยกลางคนเวลานี้เป็นวัยกลิ้งคนแล้วไม่ใช่วัยกลิ้งคนอื่นกลิ้งตัวเองมันจะเดินไม่ไหวแค้งขาจะไปไม่ไหวอยู่แล้วจะกลิ้งอยู่แล้ว แล้วต่อไปไม่ชาก็เป็นวัยผีลูกรักทุกคนก็มีสภาพอย่างนั้นตอนนี้เอาจิตนึกวาดภาพว่าชีวิตที่ผ่านมามีกี่อัตภาพที่เกิดในโลกมนุษย์เกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นสัตว์ดรัชฉ้นก็เกิดจิตวาดภาพนึกถึงความหลังตั้งจิตคิดว่า อแต่ภาพที่ผ่านมาแล้วเท่าไรจงปรากฏกระสายใจของข้าพเจ้าเวลานี้ภาพของทุกคนก็จะปรากฏดูทีแล้วว่าเราทิ้งร่างกายมาแล้วเท่าไรแล้วทำไมเรายะโมสนใจกับร่างกายนี้จยิงเกินไปมีบางคนก็ยาวสนใจกับร่างกายเขา,าคนอื่นแต่เรื่องปเุเพสนิวาสพ่อไม่เถียง ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องแต่งงานก็คิดว่าแต่งชาตินี้ชาติเดียวก็ดีเหมือนกันเข้าไปไประจนกับความทุกข์ให้มันจริงๆจ,จ,จะร้วยทุกข์แห่งการคลองคู่อยู่ครองกันมันทุกข์ขนาดไหนแต่แต่หากว่าเป็นปุเพสนิาวาสแล้วแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันเห็นใจถือว่าเข้าโรงเรียนโรงงานฝึกก็แล้วกัน สำหรับประสาทหินมิมามที่ตรงนั้นแล้วก็ที่ตรงๆดาวบริเวณที่เรานั่งอยู่นี่ร <c oughs> อบๆบบริเวณนี้ไม่ใช่จะมีเมืองมีพระราชาแต่พวกวรมันเท่านั้นพวกวรเราก็เคยเป็นพระราชาอยู่ใช้นามสมัยนั้นใช้นามว่าพรหมทัตหมดเหมือนกับขอมก็ลงท้ายว่าวรมมนหมด ฝ่ายพวกไทยก็ขึ้นต้นเดิพรมทัตได้ลงท้ายเดิพรมทัตโคราวาหรือไทยก็เป็นคนพวกเดียวกันอันนี้จะขอกล่าวพรมทัตที่ลึกเข้าไปอีก <c oughs> ลึกเข้าไปจากพรมทัตของไทยก็คือเป็นพรมทัตในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราเสวยพระพระชาติเป็นปาจิตกุมารเล่าเรื่องกันสักนิดดีไหม ย้อนหลังไม่ต้องพูดอะไรมาก่ันคนหญิงโมมากนนึกสึงภาพบอกเวลานั่งคนหญิงโมท่านทําอะไรบ้างท่านเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่เมื่อเวลาข้าศึกเข้ามาถึงที่แม้แต่นารีก็มีพิษเหมือนกับลูกพยานนาคไม่จะเป็นนาคตัวเมียก็มีพิษถ้าช่างจะเป็นช่างพังคือช่างตัวเมียก็มีกําลังกลา้า ฉะนั้นคนหญิงโมถึ่เป็นสาวชชยไทยใจกล้าประกอบไปได้วยปัญญา <c oughs> ยอมเสียสละกายนิดหนึ่งเพื่อส่งชาติยอมเพื่อรักษาชาติให้คงอยู่และเวลานี้ความดีของท่านยังปรากฏเขายังหล่อนุสาวรีไว้แต่ว่าร่างกายของท่านหญิงโมไปทา้งไหนหมดเวลานี้เราเหลือแต่ภาพ นี่ความโหยหวนแห่งใจมันจะเกิดขึ้นถ้าได้คิดเมามันในกามโลกีก็จงคิดว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านมีศักดิ์รีใหญ่มีอำนาจวาสนาบารมีมีกำลังกายกำลังใจดีเวลานี้ท่านอยู่เปล่าท่านตายเมื่อท่านตายแล้วเราจะอยู่ไหมล่ะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายไหม หวนนึกถึงอัต,อตภาพของร่างกายที่ผ่านมาแล้วเท่าไรเป็นคนเท่าไรเป็นสัตว์เท่าไรเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาเป็นพรหมเท่าไรทำัมขังอยู่ไม่ได้ทําไมมันหลงเหล,ล,ลาหลงไหลไฝ่ฝันเมามันเพื่ออยกทรงอยู่ของชีวิตหาสภาความทรงอยู่ของชีวิตต่อไปมันไม่มีหรอกลกูก อย่าแสวงหาไม่เกินพอดีเลยต่อท้ายไปก็ขอ,ขอย้อนต้นนิดเมื่อสมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็เราเป็นหน่อพระบรมพงศพธิสัตว์มีนามว่าปาจิตตกุมารเป็นลูกของพระราชาเมื่องอะไรพ่อจะไม่ได้อยู่ตรนแถบจังหวัดอบบนนุบลราชธาน,นีเมืองแถวนี้พระราชาทรงพระนามลงท้ายว่าพรหมทัต และก็บางเอิ่นท่านผู้นี้ปาจิตอุกมานพอพอที่จะครองราชสมบัติได้พระราชวินดาต้องการในห,หาหญิงที่พอใจท่านเวหาใครท่านก็ไม่รักสักคนว่าน่ามนตคุณสตรีทั้งหลายดีแสนดีแต่ก็ไม่เป็นท้วยที่ถูกใจพระราชวินดาก็หนักใจจึงเรียกหนมาโหนมาพยากร หนนี่ก็โหนจริงๆแถมห้อยแถมแ,ถมแขวนด้วยปล่าก็ไม่ทราบแกลงเช่นลงหยิบอันักดานเช่นนวนมันลงเลขฉ,ฉับฉับฉับก็ให้เมื่อลงเสร็จก็พยากรณ์บอกพระสตรีใดในโลกนี้ที่เป็นคู่ครองของปลาเจตุรมานะไม่มีอ่ะแต่ว่าคู่ครองเกิดแล้วเวลานี้เกิดแล้ว แต่ยังไม่คลอดอ้โหใ <c oughs> น,นวิชีทางว่าเกิดอยู่ในทิศนี้นะชี้ตรงมาทิศนี้เวลานี้ยังอยู่ในคันมารดาแต่คนอื่นจะมองไม่เห็นถ้าปลาจิตุกมานไปจะมองเห็นมารดาเป็นชาวนานี่นแหละแต่ว่าเวลาที่มารดาเดินไปแล้วก็ปลาจิตุกมานจะเห็นพระเสวกชัดกั้นข้าง,งบนนั่นแหละ หน้ามนคือชมตูวคู่ครองเขาปลาจิตตุมานอยู่ในท้องของหญิงคนนั้นโอ้โหอายุยี่สิบปีคอยนายอดนารีที่อยู่ในท้องล้วมาแต่งงานกันอายุสิบหกก็สานิหกปีไม่แก่มาก <c oughs> เดี๋ยวนี้ผู้ยายผู้ชายอายุเจ็ดสิบแต่งงานก็ู้อยู่อายุสิบเจ็ดยังได้ยังไหวแต่หน้ากลัวไม่เป็นเรื่อง ถ้าเมาแบบนั้นไม่เป็นเรื่องพังแน่เป็นน่ะว่าในที่สุดปราจิตกุมารก็มาสังเกตการเห็นเป็นตามความเป็นจริงตามโหทํานายทุกอย่างจึงเป็นลูกจ้างเพื่อเป็นคนช่วยงานบ้านนั้นแล้วก็ปลอมตัวมาแล้วก็ให้พระราชบินดาก็ส่งเงินรับๆมาช่วยแต่คนนั้นจนกระทั่งมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ ต่อมาจนท่านนารีรัตคนนั่งคลอดออกมาแล้วก็ประคบประงมพยายามเลี้ยงก็มเกลี้ยงเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเมื่อยอดนารีได้ยุที่หกปีก็แต่งงานกันนี่ขอเล่ารัตรัตนารีคนนี้นั้นแปลกว่าเกิดขึ้นมาแล้วสวยจริงๆเอสวยเท่าบครีไดไหมจ๊ะเถวโบครีกันนัง่งนั่งอยู่นะโบ,คร,บครีบอกว่าสวยกว่ารูปร่างคนละแบบ พวานารีไรัคนนั้นรูปร่างคล้ายๆโดทรงเดียวกับแม่สีใช่ไหมแม่สีก็มานะนี่ที่เรานั่งกันอยู่นี้เต็มไปหมดนะใช้อำนาจที่พิจิตรยานที่ถกรักใช้ให้มันคล่องพ่อพูดถึงใครจับจิตจับทันทีแล้วก็ถ้าสงสใยก็เม็ก,ก็จดไว้ก็ไดเพราะว่าใครแต่งตัวเสียอะไรจดรย่อๆแล้วก็มาจอยกัน ถ้าไม่มั่นใจพ่อจะตัดสินให้เราไปที่ไหนใช้ลมจิตที่นั่นในเวลานี้ปาจิตติกุมารก็ยอดเยาวมานคนดีเวลานี้กระโดกก็ไม่เหลือแล้วจากนั้นก็เกิดเกิดแต่ตายมาอีกหลายชาติจนทั้งมาบรรลุเป็นองค์สมเด็จพระบรมโนโลก,กนานารคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเห็นไหมลูกรัก ตอนมาเป็นพระพุทธเจ้าในร่างกายก็พังอีกแล้วในนิพพานเวลานี้เรามีพระบรมสารีริกธาตุเป็นขวัญใจของชาวพุทธทั้งหลายที่บูชากันแต่ว่าพระบรมรก,กายพระองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่นบรมศาสดาก็สูญสลายไปแล้วเห็นไหมว่าโลกหาที่สุดหาจุดจบไม่ได้จำไว้นะลูกนะ พระพุทธเจ้าทรางทราบดีว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์การที่จะตายเข้ามาเป็นทุกข์ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นกฎธรรมดาที่เราอยากจะโง่ไปแบกอาราคะาเข้ามาแบกอโลภะเข้ามาแบกอโทสะเข้ามาแบกอโมหะเข้ามา ถ้าเราทำใจเฉยๆไม่สนใจกับราคาความรักเห็นคนก็จะดูแต่หนังพังหนังเข้าไปถึงเนื้อพังเนื้อเข้าไปถึงกระดูกพังกระดูกเขมันตับไยไส้ปอดดูสภาวะความจริงการเคลื่อนไปของร่างกายเพียงเท่านี้ใจเราก็ไม่ติดถ้ารวมจิตมันก็ปลอดจากราคาแห่งความกำหนัดจินดี แต่ความโลกขมาทีก็ดูว่าคนที่เขเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์ใหญ่เนี่ยเขาตายแล้วเขาแบกอะไรไปบ้างดีไม่ดีความโลกกดตัวให้จมลงไปสูนนรกเยอะแยะไปอย่างพระเทวทัตเป็นต้นและอารมณ์แห่งโทสะก็ดูตัวอย่างเทวทัตกับเหมือนกันเมื่อความปรารถนาไม่สมหวังก็เกิดความโกรธในพระพุทธเจ้าจะฆ่าพระพุทธเจ้าเพื่อยึดอำนาจ ก็ประเพณีแห่งความเป็นพระเขาตัดกิเลสพระเทวทัตไปสั่งสมกิเลสก็เลยลงเอเวจีไฟยังไม่จบพระเทวทัตแสดงละครยังไม่จบแต่พระพุทธเจ้าแสดงจบแล้วพวกเราก็ขอตั้งสัตยาดิฐานของถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้วลกยกมือไหว้น้อมใจนมัเสการ คิดว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสัดาสมมาสมุทธเจา้าสมบูรณ์แล้วขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทุกคนบรรลุทำนั้นในชาตินี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะแล้วก็จงอยาขออย่างเดียวนั้นลูกขอแล้วท่านให้ให้แล้วเราก็ต้องจัดทำปฏิบัติราคะจะกําจัดด้วยอำนาจกามชันทะกับกายคตานุสติ โลภะกำจัดด้วยความเห็นใจซึ่งกันและกันและก็มีทางการให้เป็นในสังหาวัตถุโทสะเราจะกำจัดได้ด้วยอำนาจเมตตาบารมีโมหะตัวนี้ก็ใช้ปัญญาดูของจริงที่เราฟังที่พ่อพูดมาว่าแต่ละคนแต่ละคนเกิดกันมาไม่จบไม่จบเราจะไปเกาะไอ้จุดท,ที่ไม่จบนี่เพื่อประโยชน์อะไร นักษากำลังใจไว้ในขอบเขตให้จิตมาสงัดคล้ายๆกันอยู่ในห้องคนเดียวและคอยระวังห้องอย่างที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงตัดถ้าอารมณ์จิตของเราเสงัดแนบนึ่งอยู่ในกำลังของสิงก,ก็ดีเขาสมาธิก็ดีเขาวิปัสสนาญาณก็ดีดยดดิเลสทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มกล้าเขา้าเพราะว่าเรามีสติสมัยยะคอยมองหน้ามันอยู่เสมอ มันกลัวตาใจไม่ได้กลัวตาเนื้อมันกลัวตาใจถ้าตาเนื้อเนี่ยมันวิ่งเข้าใส่ถ้าจาตาใจมันกลัวพ่อจะพยายามสอนให้ลูกรู้จากวิธีใช้ตาใจนั่นเนาป็นปลาจิตตะกุมารรายนั้นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาใหม่ทั้งหลายครั้งเวลานี้ร่างกายก็พังพระองค์ปานิพาน ไปดูพวกวรมันทั้งหลายที่มีอำนาจศักดิ์สิใหญ่ในเวลานั้นเวลานี้ร่างกายเขาอยู่ที่ไหนซากศพเขาทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เป็นอนวุวาตโฉมตรเวลานั้นมีอำนาจราชศักดิ์ปกครองที่นั่นยึดเมืองที่นี่ความจริงเขตนี้มันเป็นเขตไทยเขตละวะาก็คือเขตไทยเขามาตั้งอยู่ในแดนเข,เม,ขมืนขอมนอนครวัดนครธมนนท์ เขาสร้างอยู่ในเขตนนนแต่ถ้าว่าอาศัยที่เรานะ่มีมากกว่าเขาแต่เราไม่ได้รวมตัวกันเขาก็ถืออำนาจมาตั้งเมืองปั๊บเขาให้แล้วบอกคนที่อยู่ตั้งแต่นี้ถึงนี้ไปต้องอยู่ในบังคับบัญชาของฉันในเมื่อพวกเราไทยเรามันไม่ได้รวมตัวกันเราก็จำยอมอย่างนี้เขาเรียกว่าประเภทจำยอม แต่คนที่จำบังคับกับคนจำยอมต่างคนก็ต่างคนจำตายไปได้วยกันทั้งหมด <c oughs> เนี่ยนี้ก็ตอนดัมบันเลงก็เด้เพลงมอญถึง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 ,ถง,ถงปโโโโีโหยโหนโยนใจดนะัมันเราะดีมากจะได้สะดุดใจว่าความตายมันเข้ามาถึง <c oughs> ความตายมันเดินเข้ามาหาเราทุกลมหายใจเข้าหายใจออก <c oughs> หายใจเข้าครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาครั้งหนึ่ง ให้ใจออกครั้งหนึ่งชีวิตเก่าสลายไปครั้งหนึ่งให้ใจใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาเกิดมันติดติดต่อกันถ้าลมให้ใจขาดตอนเมื่อไหรให้ใจเข้าแล้วไม่ให้ใจออกให้ใจออกแล้วไม่ให้ใจเข้าก็ตายแน่นึกภาพถึงความตายลุกรักหมดละครตัวอย่างก็คือปาจิตกุมารและบระชายา อันดาพวกวรมันทั้งหลายขนแผนโบครีในที่นี้แน,น่คนสำคัญก็มาไม่กันคนสำคัญก็คือวันทองที่ก็หาว่าเป็นชู้แต่ความจริงไม่ใช่คุณ <c oughs> ช้างแตงกมาโอ้โพญา <c oughs> พญาพาโนม,มาติหัวไม่เหม่งก็มามาด้วย วันนี้เล่นเรื่องคุณช้างคุณแผงก็ดีไหมสแสดงละครซะเลยไปไงตายแง่แก่ท่านบอกว่าตายแง่แก่ไปหมดแล้วเวลานี้มีแต่ผีช้างผีแผนแล้วคุณช้างคุณแผนไม่มีวันทองเหลาทองโบครีทองประสีใครแต่ใครคุ้นไกลคุ้นไกลคุ้นใกล้ไม่มีมีแต่ผีหมดอว่าไงก็ว่าไปเวลาเหลืออีกแปดนาทีเอาไ้คุณน จะบอกลูกบอกหลานว่าอย่างไงชี้ี่ใครละ่ะลาวทองพันนวด,ดีสีโสภาใช่ไหมใช่โจคาว่างั้นนะว่าอย่างไงรือบอกว่าพูดย,อยอ่อๆสิลูกจะได้จำได้แล้วก็บอกฉันมาสิจ้ให้พูดว่ายังไงถ้าบอกสอนลูกว่าลูกทุกคน พ่อเหนื่อยมากลูกก็เหนื่อยมากอย่าลืมอย่าไปหาแต่พ่อเหนื่อยมากที่ลูกจะเสียกำลังใจ <c oughs> แค่บอกว่าถกลูกเหนื่อยมากแต่พ่อเหนื่อยคนเดียวเพื่อลูกต้องเป็นร้อยเป็นพันถ้าลูกหลายคนเหนื่อยเพื่อพ่อคนเดียวอย่าลืมนะว่าพ่อมันยุ่งนะมันหาเรื่องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา นี่เธอต่อมาเหนื่อยเพื่อลูกใช่ไหมกขาบอก็ใช่ที่ทํานี้ทำเพื่อลกูกแล้วก็ทําเพื่อคนทุกคนความจริงธรรมะขอพระเจ้าพอกินพอใช้แล้วถ้าจะกินจะใช้แต่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เขานี่ก็ต้องหาเผื่อลกูกสั่งว่ายังไงอีกที่ไปที่นาฬิกาเวลาเหลืออีกหกนาทีไปขอเตือนว่าเขาแม่ขอสั่ง ว่าทุกคนที่มานี่เป็นลูกทั้งหมดบางชาติอาจจะเป็นลูกคนอื่นแต่ก็ผ่านมาผ่านใฐานะผ่านเธอซึ่เป็นแม่มาก่อนก็ขอสั่งลูกทุกคนว่าทำใดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่พ่อแนะนำแล้วขอลูกทุกคนจงตั้งอารมณ์นั้น นักษาอารมณ์ทรงทำมันนั้นไม่ด้วยดีจงอย่าคิดว่าชีวิตตินสีของพ่อจะอยู่กับโลกตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเวลานี้ร่างกายมันบุบป,ปับเต็มทีแล้วเกือบจะทนไม่ไหวจะต้องอาศัยกำลังใจข้าประคับประคองอีส่วนหนึ่งแต่กำลังกายอย่างเดียวมันทรงตัวไม่ไหว แะ่นั้นถ้าลูกทุกคนยังรักพ่อยังรักแม่ก็ขอให้ทุกคนรักษาความดีที่มีอยู่แล้วให้เหมือนเกลือรักษาความเค็มและก็จงสร้างความดีตลอดไปขึ้นชื่อว่าความดีใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้แล้ว ขอโูกทุกคนจงนำไปประพฤติปฏิบัติโดยส่วนสุดที่มีความสำคัญนั่นก็คืออย่าเมากายจนเกินไปนี่เป็นถ้อยคำเขาไม่สีนะอย่าเมากายอย่าเมาชีวิตจงอย่าคิดว่าร่างกายของใครดี ดูร่างกายของเรานี้มันเต็ม,มไปด้วยความสุกปรกโสมลมถ้ามีความเสื่อมโทรมเป็นธรรมดาไม่ช้ามันก็พังอยู่คนเดียวมีความสุขสุขอย่างคนคนเดียวแต่ก็ทุกอย่างมีขันห้าแะนั้นขอลูกทุกคนจงตั้งหน้าตั้งตาปลงจิตคิดว่า อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมโนเมื่อเกิดขึ้นก็เสื่อมไปคือแก่ไปทีละน้อยละน้อยสุดโ่มไปอุปาชิตวานิรุชันติเมื่อเกิดขึ้นแล้วในที่สุดมันก็ตายให้เอาใจนึกถึงภาพของคนตายเพราะเวลานี้คนที่เขาตายมันนอนอยู่ข้างหน้าของเรา สภาพมันเป็นยังไงเตสังวูปสมโมสุขโขร่างกายที่เปื่อยเน่าอย่างนี้ถ้าเรางดไม่มีจะได้แล้วองค์สมเด็จพระบพิแก้วกล่าวว่าจะมีกายแก้วคือพระนิพพานเอาแม่สีเธอบอกว่าเธอแนะนำเท่านี้นะแั้นขอก็หมดท้ายว่าขอลูกทุกคน นึกถึงสภาพนี้ไว้เป็นปกติ <c oughs> อย่ารื่นเริงจนเกินไปและก็จงอย่าทำใจหดหู่เมื่อกดของกรรมมาถึงเราจะต้องสู้เพื่อหักล้างในการเกิดเราจะไม่เกิดต่อไปขอให้ทุกคนรักษากำลังใจอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรรมศาสัดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเราจะทรงไว้ซึ่งความดีไม่มีความเลวตามกำลังของจิตตอนนี้เวลานี้ทุกคนมีจิตเป็นทิพย์ให้รักษาความเป็นทิพย์ไวให้ดียิ่งต่อสู้ต่อประสัคทุกอย่างเราต้องเป็นลูกที่มีความกตัญญูรู้คนเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คนในบุคคลของชาติในคนในชาติเดียวกันและชาติอื่น ไม่ว่าชาติไหนใครทั้งหมดถ้าเขามีคุณกับเราเราจะสนองคนท่านด้วยความดีอารมณ์ใดที่แปอารมณ์ที่ไม่ดีจงตัดอารมณ์นั้นไปรักษากำลังใจไว้เพื่อะนิพานโดยเฉพาะจิตหนุนคิดคนนไว้ว่าไฟร้ายที่จะไม่ใจคือหนึ่งราคะความรักในระหว่างเพศโลภะความโลภก,กอบโกยทรัพย์สินมากเกินไป โทษสอันตร,รายใหญ่คือความรุ่มร้อนของใจเกิดแต้มน้อยของความโกรธในจิตใจที่มองไม่เห็นโทษที่เรียกกันว่าโมหะคือความหลงจงยามมีในจิตของโลกถ้าลงท้ายว่าแม่ขอลากรอความปราปรถนาดีของแม่จงมีแก่โลกตัวคนสวัสดีเข้าไปแล้วลกูกครับมองดูเวลาเวลานี้ถึงเวลา15นาฬิกาพอดี ถ้าอย่าคุณคุยกันไปอีกก็ไม่ไม,ไม่ไม่จบอ่ะพ่อพูดไม่จบจบเสียงหมดเสียงวันอะไรตายมานั้นถ้ายังไม่ตายก็มีเรื่องพูดคิดว่าการคุยกันวันนี้นะคิดว่าลูกของพ่อซึ่งเป็นคนดีคงจะมีประโยชน์กับลูกบ้างไม่มากก็น้อยตามสมควรเอาดเวลาหมดแล้วแล้วก็ลาดิลาไม่สีฮะ ลาท่าคุณช้างหัวไม่เหม่งฮอยยอย่ากระหมัดยกรหมัดยังเพราะว่าหัวไม่เหม่งทําท่ากระหมัดเก่งเลยเดก็ลาบัวครีลาทุกทุกคนและขอบคุณท่านผู้ที่ทรงอนิสมารนกายที่มากับขบวนคนใหญ่ของเราท่านได้สนองความดีกับพวกเราคือรักษาและมัตตวางภัยอันตรายให้ ถ้าอย่าลืมว่าเทวดาหรือพรหมทั้งหลายต้องรักษาแล้วได้เพียงแก้กฎของกรรมเท่านั้นถ้าสิ่งใดที่เป็นเหตุเกินวิสยัยท่านก็ไม่สามารถจะโควบคุมเราได้เอาละลูกรักทุกคนเตรียมตัวขึ้นรถได้แล้วก่อนจะไปก็ใช้กําลังใจลาโบครีถ้าไม่เห็นตัวกันนึกถึ้งสารเพียงเท่านี้ก็ใช้ได้สวัสดี